เจ๊ข้อง
เออ
เอาเอาเฮ็ดหยังนะบาดนี่
ถ่ายแมวนั่นแหล้ว
ห้วยก็เฮ็ดไปทุกที่แท้แนวอื่นบ่มีบ่
เอาเขาว่าให้เลี้ยวถ่ายหยังก็ได้เนาะอันใดอยู่ใกล้ๆตัวเป็น content เบิดเขาว่าแมวนี่แหล้ว
โอ้ยเนาะบ่อุกอังน้ำแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาอุกอังเฮ็ดหยังถ่ายอีหยังก็ได้
มันก็แม่นอยู่ผู้ไทยนั่นผู้เบิ่งนี่แหล้วมันตาไล่เนาะถ้าหยังก็ไทยมักง่ายโพดเว้ย แมวยกกันสุดสิแล้วบาดนี่โอ้ยเนาะทำไมเฮ็ดแนวกินกับว่าสัน เมื่อนึงถือกล้องเมื่อนึงถือตะหลิวคนอยู่บาดนี่กระทาจะปีนไปปีนมาอยู่วะ ขึ้นไปขึ้นบ้างว่าเศร้าจะได้ละหลานเงินเลี้ยวเนี่ยจะแม่มันลำบากคักซะ เศร้าเด้อเศร้าเด้อเขาจะมาทายแมวนั่นเขาเศร้าติดตามเจ้าเด้
ห่วยเศร้าก็เศร้าตัวบ่เงินได้ล่ะแมวกับแมวข่อยแหม Content ข่อยเนาะ พี่น้องเอ้ยแมวเด้อพี่น้องแมวเด้อพี่น้องเด้อแมวเด้อพี่น้อง โอ้ยจะไม่เห็นหลังใหญ่หลังโตคักเนาะบ้านนี่
ก็มีแต่ความคิดลูกนั่นล่ะ
อื
ของทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ลูกนั่นล่ะสั่งนี่เป็นจังไดสันลูกเจ้า
ม กะ บ่ปานใดดอกลูกข่อยหันโดนๆจึงโทรมาหาพ่อหาแม่เทื่อหนึ่ง
จังสั้นบ่ตี
อืม
ผิดกันเนาะกับลูกข่อยหั่น
เออ
บ่าบ่พ่อมือ แม่เจ้าอยากกินหยังเจ้าอยากได้หยัง
เออ อืม
สิสั่งให้
โอ้
ดีคือหยังนี่ตัว
ปวดโอ้ยจะมันดีคักเนาะลูกเจ้าหัน
น้ำสลายแดงนี่เขาก็เขาก็เอามาส่ง เขานั่นล่ะโทรสั่งให้ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่นั่น
โอ้
แต่ว่า
แม่นหยัง
เก็บเงินไปทาง
ดีคักเนาะลูกเจ้า เก็บเงินปลายทาง
เออ
โหนี่เดี๋ยวดิ
เว้าไปเจ้าก็ได้
เห็นบ่เมื่อวานเนี่ยเขาไปธนาคารมา
เอา
ย่างเข้าไปละโค้นหัวลอกคิกคิกคักคักหัวใส่คอยนั่น
<laughs> แต่งตัวจังซี่นะ
เออกระแต่งจังซี่แล้ว
กะสมพ่อเขาหัวขวนเด้อ เขาว่าจังไหนล่ะเขาไป
เข้าไปย่างเข้าไปหาพนักงานเลย
เออเออ
พนักงานน่ะแนมเห็นข่อยห้วยตกตะลึงนั่นแล้ว
ที่เขาว่าจังไหนบัดนี้
เขาบอกค่อยๆนั่นดิ
เอ้ยเขาก็สิว่าโอ๊ยเบิ่งพ่อใหญ่อันนั้นแล้วติ่มบ่ชูเขาก็สิว่าตัว
บ่แม่นจังซั่น
เอา
เขาก็สิเกรงใจข่อยอันตัว
เออ
คุณพ่อขา
เออพนักงานว่า
ไม่อะไรคะ
<laughs> เจ้าวางไดละบัดนี้
ถอนเงินแน่
เออถอนหลายปานใดล่ะ
ห่วยข่อยก็บอกว่า ถอนจักสองล้านดูข่อยว่า
ป๊า ด ถอนสองล้าน
เออมันเป็นหยัง แต่งตัวจังสิใส่เกือบคีบถอนสองล้านมีปัญหาอยู่บ่
เข้าไปเจ้าก็ได้
ห่วย
เขาว่าจังไดกับเจ้าอีกล่ะ
พนักงานมันก็ตกใจมันก็โอ้
อืม
แม่นอีหลีบ่คุณพ่อเพิ่นว่า
เขาว่า
ก็เลยว่าเออ
เออ เขา
เอามาก็เลยเอาบัญชีให้เขาไป
โอ้ผ่า
เซ็นให้เรียบร้อย
ผ่าขี้ริ้วห่อท้องตัวนี้ เขาวางใดล่ะกับเจ้า
โอ้ยเขาซิมซิมตัว
เออ
อ่าคุณพ่อคะพระจันว่า
นั่นเว่าหวานปะยังบัดนี้
เออจะเอาสองล้านจริงๆเหรอคะพระจันว่า
เออ
มันก็ซิมซิมข่อยแล้ว
เออ
คุณพ่อคะ
นั่น
เงินในบัญชีคุณพ่อมีอยู่พันห้านะคะพระจัน
เนาะเอ้ย เงินในบัญชีมีปัญหา
เออ
เอ้ย